ไอ้หนุ่ม ฝากด้วย
เฮ้ยเปียกเปียก
เอาเจ๊จะไปศาลเหรอครับ
เออนี่เอาตุ๊บตับมาฝาก
อ๋อขอบคุณมากครับ
อืม เป็นไงช่วงนี้เอ๊ะ ไม่เห็นไอ้เล็กมาเลยนะมันไปไหนซะล่ะฮะ
ไอ้เล็กมันกลับลาวไปสักพักแล้วเจ๊ได้หนุ่มนี่มาแทนอ่ะ
อ๋อ เออก็ว่าหน้าไม่คุ้น แล้วนี่พาไปไหว้เจ้าที่ศาลมาหรือยัง
ยังเลยเจ๊ผมยุ่งมากอ่ะ
อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ต้องพาไปฝากเนื้อฝากตัวหน่อยรู้ไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปกับป้าแล้วกันจะไปพอดีเลยเนาะ
เออเดี๋ยวผมฝากไอ้หนุ่มนี่ไปด้วยนะผมต้องเคลียร์งาน
ได้ได้ได้ เออเออไม่เป็นไรรู้ว่ายุ่ง
ฝากด้วยเจ๊
เออเออเดี๋ยวไปกับป้าเลยจะไปไหว้เจ้ากันดีกว่า เอ๊ะแต่มันช่วงกินเจนะเรามีชุดขาวหรือเปล่า อืมไม่เป็นไรไปบ้านป้าก่อนกลับไปบ้านป้าเดี๋ยวเอาชุดลูกชายป้าใส่ได้แหละไปวางนี่แหละไปกันก่อนเดี๋ยวค่อยมาทำงานต่อไปไปบ้านป้าเปลี่ยนเสื้อผ้ากันก่อนเร็วป้า มาเถอะมาเร็วๆมา ได้ไปไหว้เจ้ากันไปไปไป เดี๋ยวรอป้าตรงนี้นะเดี๋ยวป้าเข้าบ้านไปเอาเสื้อมาให้ รอตรงนี้แหละนะ ตัวเท่าลูกป้าเลยใส่ได้แน่ๆอ่ะนี่เอาไปเปลี่ยนซะนะเพราะว่าช่วงเนี้ยเขาจะต้องใส่ชุดขาวกันนะเวลาไปศาลเจ้าเขาต้องใส่ไม่เขาไม่ให้เข้านะไปเปลี่ยนซะเดี๋ยวไปกับป้าเลยป้าไปเปลี่ยนซะ
ทำไมต้องใส่เสื้อขาวด้วยเหรอครับ
ก็เทศกาลเจไง โอ้ยเด็กสมัยนี้เนาะถามแบบนี้กันทุกคน ลูกป้าก็เหมือนกันถามอยู่นั่นแหละทำไมต้องเสื้อขาวเสื้อขาว เวลาถือศีลกินเจเนี่ยจะไปใส่เสื้อสีอื่นๆได้ยังไงไม่ได้หรอก บอกว่าต้องใส่ก็ต้องใส่สิ เขาเชื่อกันมาตั้งกี่ร้อยปีแล้ว ต้องใส่เสื้อขาวๆจะให้ดูสะอาดบริสุทธิ์ยังไงล่ะ จะไปใส่เสื้อสีอื่นได้ยังไง แล้วนี่เลอะก็ไม่ได้นะต้องสะอาดเขาถือกัน เจ้าเนี่ยเขาไม่ชอบคนมีมลทินหรอก สกปรก อ้าวเอาเสื้อมาคืนเหรอ ไม่ต้องรอเก็บเอาไว้ใส่เธอ ไม่ต้องเกรงใจนะเพราะมันของลูกชายป้าน่ะเขาย้ายไปตั้งนานแล้วไม่มีใครเขาใส่ตอนนี้หรอกนะไม่ต้องเกรงใจเนาะเก็บเอาไว้ ตอนนี้กินข้าวมาหรือยัง ดีเลยเนี่ยป้าเนี่ยเพิ่งผัดหมี่เสร็จหมี่เจชามใหญ่ๆเลยไปกินข้าวกับป้าดีกว่าไปช่วยกันกินดีกว่านะมามาเร็วเข้าบ้านกันดีกว่าเร็ว อ้าวมาแล้วกินซะนะกินเยอะๆจะได้เฮงๆนะ โปรตีนเกษตรไงเขากินแทนเนื้อช่วงกินเจนี่แหละ
ช่วงเจเหรอครับ
อืมก็เจไง นะกิน เอ้ยเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวป้าทำเองเพราะช่วงเจเขาถือกัน เขาต้องแยกล้างจานเจกับจานไม่เจแล้วก็สกอตไบรท์เขาต้องแยกกันด้วยเขาถือกันแบบนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวป้าทำให้ไม่เป็นไร
ช่วงเจเหรอครับ
อ้าวไม่รู้จักเหรอก็ช่วงกินเจอ่ะทุกๆปีเขาจะไม่กินเนื้อสัตว์กัน
ทำไมถึงไม่กินเนื้อ
ก็สัตว์ก็รอดตายไงพอสัตว์รอดตายเนี่ยคนกินเจก็จะได้บุญเยอะเขาเชื่อว่าอย่างนั้นก็ถือกันอย่างนั้นนะแล้วก็มันก็จริงนะเพราะอย่างน้องสาวป้าเนี่ยก็กินเจทุกปีแล้วก็ได้ผัวรวยนะ เพื่อนเพื่อนป้าอีกโอ้โหมันกินแล้วกินเจกันแล้วเนี่ยทำมาค้าขายคล่องเฮงเฮงกันทุกคนเลยลูกป้าก็เหมือนกันป้าให้มันกินทุกปีเลย เรียนเก่งได้ที่หนึ่งตลอด เราก็ต้องเชื่อป้านะรู้ไหมกินเจเนี่ยโชคดีทุกคนไม่ต้องห่วงเลย รับรองต้องมีเรื่องดีๆผ่านเข้ามาในชีวิตเราบ้างแล้ว เออเออแล้วเดี๋ยวกลับบ้านไปกินด้วยนะมากินกับป้าทุกๆวันได้เลยเพราะป้าทำที่ทำเยอะๆไม่ต้องห่วงไม่ต้องเกรงใจมากินกับป้านะนะ อืม มาพอดีเลย เดี๋ยวนะวันเนี้ยป้ามีของอร่อยอร่อยให้กินเลยรอรอเดี๋ยวรอเดี๋ยว
มึงอะ กินเนื้อบ้างนะ จะได้มีแรง